มดไต่ความหวานไปทั่วหน้าทวิตเตอร์ X กันแล้วล่ะค่ะ เมื่อคู่จิ้นคู่ใจอย่างเฮียซีพฤกษ์และหนูนุนิวชวรินทร์เขาได้ควงคู่กันไปพักผ่อนและเช็คอินด้วยกันที่ทะเลค่ะ และที่แน่นอนสุดๆ นั่นก็คือทั้งคู่เขาไม่พลาดที่จะอวดโมเมนต์หวานๆฟินๆ เป็นรูปคู่สุดฮิวใจมาฝาก FC กันค่ะ โดยได้เขียนแคปชั่นด้วยนะคะว่า แวะมาทักทายครับ เดี๋ยวกินกับเที่ยวเผื่อนะ แต่มาวันแรกพายุก็เข้าเลยอะแต่ไม่เป็นไร อยู่ห้องเฉยๆก็แฮปปี้แล้ว และยังมีเรื่องเล่าจากนุนิวด้วยนะคะ ว่าโดนพี่พนักงานทักว่าไม่ใช่คนไทย โดยซีนุนิวก็ต้องรีบบอกค่ะว่าคนไทยครับผม พี่พนักงานก็บอกว่าอ้าวคนไทยหรอคะ ซีนุนิวก็บอกว่าใช่ครับ พี่พนักงานก็ถามว่าทำไมถึงเป็นคนไทยล่ะคะ ซีนุนิวก็เลยงงและบอกว่าฮะ หืมทำไมนะครับฮ่าฮ่าฮ่าพี่พนักงานก็บอกค่ะว่าอ่ะอ๋อ หมายถึงดูไม่เหมือนคนไทยเลยค่ะ ผิวขาวขาวซีก็บอกว่า อ๋อ คนเหนือครับ นุนิวก็บอกว่าครับฮ่าฮ่าฮ่าแต่หนูไม่ใช่คนเหนือ พี่พนักงานก็บอกว่าค่ะฮ่าฮ่าฮ่าอายเลยค่ะ งงกันทั้งหมดทั้งหนูทั้งเฮียทั้งพี่พนักงานฮ่าฮ่าฮ่าทำเอา FC แซวกันยกใหญ่ไปเลยค่ะว่า นุนิวก็บอกเขาไปลูกว่าหนูไม่ใช่คนเหนือ แต่มีแฟนคนเหนือครับ
คนมาดำน้ำเจอมรสุมฮะ หนูทำอะไรอะ โอ้ยไม่ให้เราฝนตก